ดูวิวบรรยากาศนะครับ ลมร่มรื่นดีนะครับ ลมแฮงอีหลีครับนี่ โอ้ อากาศดีนะครับ เบิ่งกล้วยนะครับ กล้วยนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ในต้นในกล้วยนี่ครับ อย่างลูกเนี่ยครับ เฮากินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้นะครับ จั่งซี้ กินดิบเฮาก็เอาไปตำกินนะครับ หรือสิเอาไปตากแห้งไว้ทอด ทอดกรอบๆ นะครับ ทอดเฮ็ดเป็นกล้วยฉาบนะครับ กล้วยตากแห้งนะครับ จั่งลำต้นนี่ก็เอาไปแกงนะครับ เอาไส้ในเข้าไปแกงนะครับ ผ่าเอาข้างในไปแกง ใบนี่ก็ไปเฮ็ดเป็นห่อข้าวต้ม เฮ็ดห่อส้ม ห่อข้าวตอกข้าวต้ม ไปวางรองทรัพย์ ขายในถาดในหยังก็ได้นะครับ วางอาหารได้นะครับ